สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า คณะกรรมการอิสระ อิสระเสียที่ไหน ท่านผู้ชมครับ คณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติ หรือคอป.ที่มีนายคณิต ณ นครเป็นประธานนั้น โดยสถานะทางการเมืองแล้ว ควรจะอยู่ตรงกลางระหว่างฝ่ายหนึ่ง ซึ่งมีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณ รวมทั้งสอช.ซึ่งอยู่ในฐานะผู้กระทำซึ่งก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตจำนวน 98 ศพ บาดเจ็บ 2,000 คน รวมทั้งมีผู้ถูกจับกุมคุมขังนับพันคนในเหตุการณ์การปราบปรามและสลายการชุมนุม ของประชาชนเมื่อวันที่ 10 เมษายน และระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคม 2553 กับอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งประกอบด้วยแกนนำนปช.กาดนปช.แนวร่วมนปช.และผู้ที่ถูกกล่าวหาแบบเวียงแหว่าเป็นผู้ก่อการร้ายและล้มเจ้า ซึ่งอยู่ในฐานะผู้ถูกกระทำแต่จากการแถลงของคอป.เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยสรุปเป็นข้อๆรวม 21 ข้อนั้น เห็นได้ชัดว่าคอป.ไม่ได้ยืนอยู่ตรงกลางและอย่างที่ควรจะเป็นเลยแม้แต่น้อย เพราะดูเหมือนว่าข้อสรุปที่แถลงจะเอ็นเอียงเข้าข้างฝ่ายผู้กระทำ ในขณะที่พยายามจะโยนบาปให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง ดังนั้นแทนที่รายงานดังกล่าวจะก่อให้เกิดความปรองดองระหว่างคนในชาติ ตามที่อุตส่าห์ตั้งชื่อไว้เสียโก้หรู หรืออย่างน้อยก็ทำให้คนทั่วไปที่เป็นกลางๆมีความรู้สึกได้ว่ามีความบริสุทธิ์เป็นกลางยุติธรรมและเป็นอิสระแท้จริง แต่กลับทำให้สาธารณชนเคลือบแคลงใจ และหวั่นวิตกขึ้นมาทันทีว่า สงสัยบ้านเมืองนี้ คงจะแสวงหาความปรองดองได้ยากเต็มที ยิ่งถ้าเป็นฝ่ายผู้ที่ถูกกระทำซึ่งรวมทั้งแนวร่วมนปช.และผู้สนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยและแสวงหาความยุติธรรมในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาบุคคลและครอบครัวของผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว ก็ยิ่งจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ปวดร้าวมากขึ้น เหตุเพราะถูกซ้ำเติมจากรายงานอันพิกลพิการและมีอคติอย่างเห็นได้ชัด ของคอป.ดังกล่าว พูดง่ายๆว่า สูญเสียคนในครอบครัวบาดเจ็บสาหัสและสิ้นอิสรภาพ จนเรียกว่าต้องประสบเคราะห์กรรมอย่างแสนสาหัสแล้วยังไม่พอ ยังถูกซ้ำเติมโดนเหยียบย่ำลงบนกลางใจอย่างน่าเศร้าสลดรันทดใจยิ่ง ท่านผู้ชมครับ นอกจากรายงานดังกล่าว จะไม่ได้แสดงความเห็นใจผู้ถูกกระทำ และประณามผู้กระทำแบบตรงไปตรงมาแล้ว ยังแสดงความใจดำต่อผู้สูญเสียและผู้ถูกกระทำ ราวกับจะบอกแก่สังคมว่าผู้สูญเสียและผู้ถูกกระทำเหล่านั้น ก็มีส่วนผิดด้วย และสมควรเจ็บสมควรตาย เพราะบังอาจไปร่วมกับบรรดาแกนนำนปช.ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายและล้มเจ้า ทั้งๆที่ข้อกล่าวหาเป็นผู้ก่อการร้ายและล้มเจ้า ก็ตั้งขึ้นมาแบบลอยๆแบบยกเมฆ และทั้งๆที่คนที่สูญเสียชีวิตและบาดเจ็บรวมทั้งผู้ที่ถูกจับกุมคุมขังก็ล้วนแล้วแต่มีแค่มือเปล่าๆทั้งนั้น และทั้งๆที่ผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสเหล่านั้น ล้วนเป็นคนไทยด้วยกันทั้งสิ้น ท่านผู้ชมครับ ที่น่าจะรับไม่ได้เลยในรายงานดังกล่าวก็คือการปรักปรำ และโยนความผิดให้กับคนตาย ซึ่งอยู่ในฝ่ายผู้ที่ถูกกระทำมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเสแดงหรือพลตรีขัตติยะสวัสดิผล แนวร่วมนปช.หรือแม้แต่ชายชุดดำซึ่งจนป่านนี้ยังจับไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว ที่สำคัญยังไม่รู้เลยว่าแท้ที่จริงแล้วอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ ในขณะที่ดูเหมือนคณะกรรมการอิสระชุดนี้ จะพยายามสร้างความชอบธรรมให้กับฝ่ายผู้กระทำเสียมากกว่า พูดง่ายๆคือมองเห็นว่าทั้งนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายสุเทพเทือกสุบรรณ สอช.ทหาร รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่มีคลิปภาพชัดว่าเป็นผู้เล็งปืนลงมือทำร้ายประชาชนอย่างโหดเหี้ยม และการสั่งการให้ทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนหลายหมื่นนายออกมาปราบปรามและสลายการชุมนุมจนเป็นเหตุให้เกิดการสูญเสียอย่างมากมายนั้น เพียงแค่บกพร่องในการออกคำสั่งและการทำหน้าที่เท่านั้น เหตุเพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็ผิดด้วย ว่าไปแล้ว รายงานของคอป.ฉบับนี้ ก็ไม่แตกต่างอะไรกับรายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ที่เคยระบุว่าการกระทำของรัฐบาลนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในการสลายการชุมนุมในครั้งนั้น ไม่ได้เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ แต่การชุมนุมของนปช.คนเสื้อแดงต่างหากที่ชุมนุมไม่เป็นไปตามกรอบของรัฐธรรมนูญซ้ำยังเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่น ซึ่งก็กลับกันกับรายงานของกสม.เช่นเดียวกันก่อนหน้านั้น 2-3 ปีที่ว่ารัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ กระทำเกินกว่าเหตุและใช้ความรุนแรงกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่มาชุมนุมต่อต้านรัฐบาลและยึดทำเนียบรัฐบาลในขณะนั้น ดังนั้น ตอนแรก ที่ผมเคยสงสัยว่ากลุ่มอำนาจนอกระบบทั้งในรัฐธรรมนูญและนอกรัฐธรรมนูญที่เป็นเชื้อปฏิวัติของคมช.จะมีแค่ระบบศาลในนามของตุลาการพิวัตร องค์กรอิสระที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหาร สวประเภทสรรหา รวมทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเท่านั้น แต่หลังจากที่มีรายงานของคอป.ชุดนี้ออกมาสู่สายตาสาธารณชน ก็ถึงบางอ้อว่าแท้ที่จริงแล้วเครือข่ายอำนาจนอกระบบที่ว่านั้น ก็อาจจะมีคอป.หรือคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติที่มีนายคณิต ณ นครเป็นประธานรวมอยู่ด้วย น่าอนาจใจจริงๆ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าคณะกรรมการอิสระ อิสระเสียที่ไหนก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ